สวัสดีค่ะ ปุ๊กนะคะ วันนี้นะคะ สินค้ารุ่นที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้วนะคะ Azalea นะคะ ห้าหนึ่งสองห้า เป็นเป้ที่สวยหวานเหมาะกับผู้หญิงใช้มากเลยนะคะ พี่ๆหลายท่านรอนานมากเลย มาแล้วนะคะ Azalea สวยมากๆเลย เดี๋ยวพาไปดูขนาดการใช้งานสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เพิ่งดูนะคะ Azalea จะมีขนาดน่าใช้มากนะคะ มีความกว้าง ยี่สิบเก้า เซน สูง สามสิบหก เซน แล้วก็ฐาน สิบสาม เซนนะคะ มี เก้า ช่องการใช้งานนะคะ น้ำหนักเบามากๆเลยค่ะ ห้าร้อยหกสิบ กรัมเท่านั้น เพราะเขาผลิตจากผ้าไนล่อนพรีเมียมนะคะ Polyester ที่มีความเหนียวทนทานและสามารถกันน้ำได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เม็ดหยดน้ำนะคะ ละอองฝนละอองน้ำนะคะ ที่ตกลงบนผิวสัมผัสนะคะ ของเนื้อผ้านี้นะคะ ก็จะไหลกองเป็นเม็ดหยดน้ำนะคะ เดี๋ยวปุ๊กจะทำให้ดูคร่าวๆนะคะ ว่าประมาณแบบนี้ เห็นไหมคะ ถ้าฝนตกก็ประมาณแบบนี้เห็นไหมคะ ก็จะไหลลงแบบนี้ นี่คือประมาณฝนตกละอองน้ำนะคะ ไหลผ่านเนื้อผ้าแบบนี้ แต่ถ้าเกิด ตกแล้วก็โดนบนรางซิป ร่องซิปแบบนี้นะคะ ร่องซิปจะไม่ได้กันน้ำนะคะ ก็จะเห็นเป็นอย่างนี้ เห็นไหมคะ แต่ถ้าเกิดหล่นบนเนื้อผ้าไนล่อนพรีเมียมนะคะ หล่นบนเนื้อผ้าไนล่อนพรีเมียมก็จะเป็นเม็ดประมาณแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะกองอยู่บนเนื้อผ้าแบบนี้ นี่คือกันน้ำได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะยังไม่ไหลซึมผ่านตัวกระเป๋าเลยเห็นไหมคะ เราก็สะบัด เม็ดหยดน้ำก็จะไหลตกสะบัดแบบนี้ และเข้าที่พักหรือว่าเราจะหาผ้าเช็ดให้แห้งนะคะ ก่อนจะจัดเก็บลงบนถุงผ้าที่ปุ๊กจะมีให้ไปอยู่แล้วนะคะ ในรุ่น Azalea จะมีถุงผ้าลดโลกร้อนแบบนี้หนึ่งใบให้ไปนะคะ ไว้ไปจัดเก็บกระเป๋า ไว้จัดเก็บ Azalea หลังจากใช้เสร็จแล้วนะคะ เช็ดทำความสะอาดให้แห้งแล้วเก็บลงบนถุงผ้าแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อยืดอายุนะคะ ยืดอายุการใช้งานของกระเป๋าได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แถมไปหนึ่งใบแบบนี้ฟรีนะคะ ยังไม่พอ ในรุ่น Azalea จะแถมพวงแถมนะคะ แบบนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมให้ฟรีนะคะ สำหรับรุ่น Azalea ใน number ห้าหนึ่งสองห้า นี้นะคะ ราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีพวงแถมมูลค่า มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งชิ้นนะคะ ก็จะมีลายให้เลือกนะคะ ประมาณแบบนี้ ถามพี่แอดมินได้นะคะ นี่คือพวงแถมที่มีให้ไปในรุ่นพร้อมส่งของ Azalea ที่มาใหม่ ลูกค้าหลายท่านพี่ๆหลายท่านรอรุ่นนี้นานมากๆ นานมากๆจริงๆนะคะ เพราะเขาน่าใช้ยังไงพี่ๆหลายท่านยังคงรออยู่ เรามาดูช่องการใช้งานทั้งหมด เก้า ช่องกันนะคะ ช่องที่หนึ่งนะคะ เปิดมาจะเจอซับในนะคะ แบบทอพิเศษนะคะ แบบเฉียงสีเทามันเงาแบบนี้นะคะ นี่คือช่องที่หนึ่งในซิปอะไหล่ทอง เอ เอ เกรดพรีเมียมนะคะ ตัดด้วยหนังวัวแท้ทั้งใบแบบนี้เลยค่ะ อยากให้เห็นลายหนัง ผู้อยากให้เห็นลายหนังสวยงามชัดเจนแบบนี้นะคะ นี่คือหนังวัวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งใบทุกขอบมุมเลย เรา พัฒนาแบบแล้วก็พัฒนาฟังก์ชันการใช้งานด้วยวัสดุอะไรให้ดีขึ้นทั้งหมดเลยนะคะ ในรุ่น Azalea นี้นะคะ ห้าหนึ่งสองห้า ออกมาสวยงามมากเลยในล็อตนี้นะคะ ในรอบนี้สวยจริงๆ สวยมาก เป็นทรงแบบสวยงาม เป็นนี่ยังไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปข้างในเลยนะคะ ปุ๊กอยากให้ดูว่าเป็นทรงแบบสวยมากๆเลยในล็อตนี้นะคะ ล็อตล่าสุด สวยมากจริงๆใช่ไหมคะ นี่คือ Azalea นะคะ ในราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เรามาดูช่องการใช้งานพร้อมกันนะคะ หนึ่งช่องนี่เม็ดหยดน้ำยังอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เม็ดหยดน้ำยังอยู่ตรงนี้เลย ปุ๊กยังเช็ดไม่แห้งเนาะ เดี๋ยวมาดูช่องกันก่อนละกันนะคะ นี่คือช่องที่หนึ่งนะคะ ช่องที่หนึ่ง รูดลื่นมากเลยอ่ะ ซิปสามารถใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวแบบนี้ ปุ๊กอยากโชว์ให้ดูว่าเขาสามเขาลึกขนาดไหนนะคะ คือใบยาวแบบนี้ใส่ลงไปได้เลยแบบนี้นะคะ แล้วก็มาช่องที่สอง ช่องที่สองเหมือนคล้ายๆเป็น อยู่ตรงหัวท็อปแบบนี้ที่เป็นจุดที่ใช้งานง่ายมากนะคะ พอช่องที่สองเราเปิดมา ข้างในก็ลึกแล้วนะคะ ลึกแบบนี้เลยไปถึงข้อแขนถึงเนี่ยถึงข้อศอกตรงนี้เลยนะคะ นี่คือช่องที่สองและมีช่องที่สองช่องที่สามเนี่ยซ่อนอยู่ในช่องที่สองนี้อีกนะคะ ไว้เก็บพวกซับมันปากกาอะไรได้นะคะเนี่ยมีช่องซ่อนอยู่ตรงนี้อีกช่องหนึ่งนะคะสามช่องแล้วนะ ซึ่งช่องที่สองเนี่ยความลึกเนี่ยใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้เหลือเฟือมากเลยนะคะปุ๊กจะสอดลงไปให้ดูเหลือแบบโครงเคลงเลยนะคะ แบบนี้นะคะเห็นไหมคะนี่คือช่องที่สองเองนะและมีช่องที่สามซ่อนอยู่ข้างในอีกหนึ่งช่อง ช่องเยอะรุ่นนี้แล้วก็ใช้งานดีมากๆ เป็นที่รอคอย เป็นที่ถามหาของพี่ๆหลายๆท่านมาก ที่ได้ในล็อตแรกไป แล้วนี่เพิ่งล็อตที่สองเองนะคะที่มา อ๋อไม่สิล็อตที่สามล็อตที่สองเป็น pre-order ไปนะคะ แล้วก็ช่องที่สามแล้วสามช่องแล้วนะสี่ช่องที่สี่เปิดทางด้านนี้อ่ะลืมโชว์ให้ดูนะคะ หัวซิปสองหัวนะคะ จะรูดทางด้านไหนมาก็ได้นะคะเป็นสองหัวแบบนี้รูดลื่นมาก แบบนี้นะคะ นี่คือช่องที่สี่เปิดออกมาอย่างนี้เลยนะคะ ทางด้านนี้สวยมากแล้วด้านตรงนี้ดูเป็นทรงเพราะว่าบุฟองนะคะ ไว้ให้นิ่มนะคะ จะใส่เป็น iPad เนี่ยเพราะว่าตรงนี้บุฟองไว้นะคะ จะใส่เป็น iPad อิเล็กทรอนิกส์อะไรประมาณหนึ่งได้นะคะ อย่างนี้นี่คือช่องที่สี่เป็นช่องโล่งแบบนี้เลยทำเพื่อยืดหยุ่นนะคะ ตรงนี้เปิดมากางออกได้กว้างเลยแบบนี้เห็นไหมคะเย็บตรงนี้เผื่อออกมาออกแบบมาให้ยืดหยุ่นอย่างนี้กางออกมาแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่คือช่องที่สี่ที่สะดวกการใช้งานมากเพราะเขาเป็นช่องที่อยู่ติดกับลำตัวเราแบบนี้ค่ะพี่ แบบนี้เห็นไหมคะ เราก็เปิดตรงนี้โดยที่ไม่ต้องเอากระเป๋าออกจากตัวนะ รุ่น Azalea เนี่ยเวลาใช้งานเนี่ยรูดอย่างนี้เลย แล้วเราก็เนี่ยเป็นรุ่นนะคะ เป็นเป้รุ่นที่ปลอดภัยที่สุดในการเดินทางและการใช้งานทุกๆการใช้งานเลย เนี่ยเราก็ล้วงทางด้านในเราจะหยิบจะจับอะไรของที่เราเรียงไว้อยู่ในด้านในเนี่ยเรารู้อยู่แล้วถูกไหมคะ เราก็หยิบง่ายมากเลย แล้วก็รูดซิปเก็บ เรียบร้อย ไม่ต้องเอากระเป๋าออกจากตัวเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ นี่คือ Azalea ที่หลายท่านรอคอยอยู่อ่ะรูดให้ดูอีกทีนะคะ เป็นช่องที่สี่เปิดมากว้างนี้นี่คือช่องที่ห้าแล้วนี่ช่องที่หกนะ ช่องที่หกอยู่นี่นะคะ มีช่องที่เจ็ด เดี๋ยวพยายามให้ดูชัดนะ ช่องที่เจ็ดนะคะ จะมีซิปไว้อีกหนึ่งช่องเก็บของได้นะคะ อีกหนึ่งช่องตรงนี้ เราจะเก็บกระเป๋าสตางค์ให้ ดูลึกลับซับซ้อนอีกทีหนึ่งได้นะคะ เพื่อให้ปลอดภัยที่สุดเราเก็บในช่องนี้ก็ได้นะคะ เพราะเปิดออกมาแล้วยังไม่เจอกระเป๋าตังค์เรานะ เราเก็บเขาซ่อนเข้าไปในซิปซ่อนนี่อีกเป็นช่องที่เจ็ดนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ โอเค และช่องที่แปดอยู่ไหน ช่องที่แปดคือกระเป๋าข้าง เดี๋ยวปุ๊กขอเป้ให้ดู ช่องที่แปดคือช่องนี้นะคะ และช่องที่เก้าคือช่องนี้ นะคะ ก็ใส่ขวดน้ำในช่องที่แปด แล้วใส่ร่มในช่องที่เก้า พร้อมเดินทางสวยงาม ทุกๆการใช้งานใช้ได้ทุกโอกาสใช้ได้ทุกวันนะคะ Azalea เป็นเป้สำหรับผู้หญิงที่สวยมากๆจริงๆ แล้วก็เป็นเป้ที่การใช้งานครบและยืดหยุ่นมากๆ เพิ่มวัสดุนะคะ ในรอบนี้ปุ๊กทำเป็นหนังวัวแท้เลยนะคะ ที่ตัดขอบทุกมุมใช้งานได้ยาวนานและหรูหรายิ่งขึ้นนะคะ ในรุ่นนี้ค่ะ Azalea ค่ะ ห้าหนึ่งสองห้า ในราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วแถมพวงแถม แบบนี้นะคะ ในมูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาทให้อีกหนึ่งชิ้นนะคะ พร้อมถุงผ้าไว้จัดเก็บรุ่น Azalea ด้วย ตอนนี้มีสีพร้อมส่งนะคะ สามสี สามสีเท่านั้นนะคะ ในรุ่น Azalea ที่ปุ๊กทำมาให้ในรอบนี้นะคะ สวยมากไหมคะ เป็นทรงมากตั้งแต่ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยอ่ะพี่แบบ สวยมากจริงๆ ถือได้แบบนี้เลยค่ะ เป็นเป้ที่ถือได้แบบนี้ด้วยนะคะ โอเค สายสะพายด้านหลังนะคะ สายเป้ด้านหลังเย็บติดกับตัวกระเป๋าเลยนะคะ เย็บติดกับตัวกระเป๋าเลยเห็นไหมคะ ก็จะไม่ต้องมี อะไหล่ ลุงลังแล้วก็ ติดแนบแน่นกับลำตัวเรียบร้อยแบบนี้นะคะ สำหรับท่านที่ชอบสายเป้ที่ติดกับตัวกระเป๋านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ในรุ่น Azalea นะคะ เรามาดูสีที่มีพร้อมส่งกันนะคะ นี่คือสี Onyx Black นะคะ สีดำค่ะ สี Garnet Red ค่ะ ในสีแดง สว่างสดใสนะคะ แต่เป็นสีแดง Garnet Red ที่มีความเรียบแล้วดูดีนะคะ ไม่สว่างแจ๊ดมากนะคะ ไม่ คือถ้าเกิดเรียกว่าสว่างก็คือสว่างกว่าสี Mocha Brown สว่างกว่าสี Onyx Black ถูกไหมคะ แต่จะไม่แจ๊ดและฉูดฉาดเหมือนแดงเลือดนกอะไรแบบนี้นะคะ จะเป็น Garnet Red ที่มีความหรูดูดีนะคะ เห็นไหมคะ หรูดูดีแล้วสวยมาก ถ่ายรูปมาสวยมากๆ ใช้งานได้ดีหรูหราแล้วก็ใช้ได้ทุกวัน เพราะว่าสายเนี่ยก็มันเงามากเลยอ่ะ เห็นไหมคะ ถ่ายมาสวยงามมากค่ะ นี่คือ Azalea ในสี Garnet Red นะคะ ปุ๊กจะให้ดูเนี่ย ทุกหัวซิปทุกขอบมุมเป็นหนังวัวแท้หมดนะคะ เพื่อให้ใช้งานได้ทนทานแล้วก็ยาวนานหรูหรายิ่งขึ้นนะคะ ทุกขอบมุมเลย สายเงามาก เนื้อผ้ามีความมันเงาอยู่แล้วนะคะ ด้วยตัวเนื้อผ้าไนล่อนพรีเมียมทุกขอบมุมนะคะ ตัดด้วยหนังวัวแท้หมดเลย ทุกขอบเลยค่ะ เห็นไหมคะ หรูหราน่าใช้มาก ใช้ดีมากเลย พี่ๆหลายท่านรออยู่ นี่คือ Garnet Red นะคะ นี่คือกระเป๋าคู่ข้างอย่างนี้นะคะ สวยมากค่ะ อีกสีหนึ่งนะคะที่ขายดีตลอดกาลเลย Mocha Brown สี Mocha Brown นะคะ สวยละมุนที่สุด ขายดีไม่แพ้สี Onyx Black นะคะ หรือสีดำของเรานะคะ สองสีนี้คือแบบ คู่คี่กันมาตลอด นี่คือ Mocha Brown นะคะ ในหลายๆรุ่น สีนี้หมดเป็นสีแรกตลอดนะคะ สวยมากเลยอะ ดูเป็นมากกว่าเป้ที่เราจะรู้สึกว่ามันดูถึกๆ หรือว่าดูแบบเป็นแมนๆนะ อันนี้เป็นเป้ที่แบบว่าดูเป็นผู้หญิง lady มาก แล้วก็หรูหราเก๋ไก๋มากนะคะ ในเป้ที่เหมาะกับผู้หญิงในการใช้งานในการแต่งตัวแบบสไตล์ประมาณแบบดูเป็นผู้หญิงหน่อยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นกางเกงยีนก็ได้นะ ถ้าจะใช้เป้รุ่น Azalea นี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่เป็นกางเกงตลอดเวลาก็ได้ ใส่เป็นกระโปรงก็ใช้ได้สวยเลยค่ะ ของรุ่น Azalea เนี่ย สวยมากใช่ไหมคะ นี่คือ Mocha Brown นะคะ สายมันเงามากเลยอะ่ะ ตัดสวยงามมากนะคะ ปุ๊กให้ดูชัดๆนะคะ นี่คือซิปสองหัวนะคะ ใช้ด้านไหนก็ได้นะคะ เพื่อให้สะดวกยืดหยุ่นกับการใช้งานยิ่งขึ้น แบบนี้ นะคะ สวยมาก สวยละมุนที่สุดสี Mocha Brown ของเราของ Candy Flower นะคะ ขายดีมากๆ เพราะว่าเป็น Mocha Brown ที่มีความสวยละมุน แล้วก็ดูดีมาก ดูคลาสสิกมาก ดูหรูมาก ไม่ดูแก่เลยนะคะ เพราะว่าโทนสีเราตัดให้ออกมา ให้ดูมอคค่าที่ยังมีความไม่ทึบ ให้ดูสว่างหน่อยหนึ่งนะคะ ในตัวตัวตัดในตัวหนังวัวแท้ที่ใช้ตัดนะคะ แบบนี้นะ เขาก็เลยออกมาสวยมากแล้วก็ขายดีมากเช่นกันนะคะ หลายท่านได้ไปในสี Mocha Brown จะชอบมากเลย นี่คือ Azalea นะคะ ในสี Mocha Brown สามสีครบแล้วนะคะ อย่างเมื่อกี้นี้ อันนี้คือมีใส่ของไว้นะคะ ก็จะตึงทุกมุมแบบนี้เห็นไหมคะ สวยมากเงางามสวยมาก ก็จะดูพองขึ้น เดี๋ยวปุ๊กให้ดูนะ ตอนที่ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยอ่ะ นี่ใส่แค่ร่มกับน้ำข้างในนะ ประมาณนี้นะคะ นี่ นี่คือสี Onyx Black นะคะ ยังไม่ได้ใส่อะไรก็เป็นทรงอยู่แล้วเห็นไหม เดี๋ยวปุ๊กเป้ข้างหลังให้ดูนะคะ สายเป้อะเลื่อนได้นะคะ ยาวสุดเลย เก้าสิบห้า เซนเลยนะคะ เลื่อนได้เหลือเฟือเลยค่ะ ยาวมาก แล้วก็เป็นเป้ที่สายเป้เย็บติดกับตัวกระเป๋าเลยนะคะ ก็จะแนบ แนบลำตัวเราประมาณนี้ค่ะ โค้งเข้าสัดส่วนทุกขอบมุมในสัดส่วนของผู้หญิงเรานะคะ ก็จะใช้งานได้สวยและดูดีแบบนี้เลยค่ะ นี่คือ Azalea ที่มารอบนี้นะคะ พัฒนาการผลิตทั้งวัสดุอะไรให้สวยงามและดียิ่งขึ้นนะคะ ทั้งเนื้อผ้าแล้วก็ตัวขอบตัดหนังวัวแท้ทั้งหมดนะคะ เป็นแบบวัสดุพรีเมียมนะคะ เกรดพรีเมียมทั้งหมดเลยในทั้งใบนะคะ ในรอบนี้ สวยมากค่ะ สามสีนะคะ ที่ปุ๊กแนะนำไปแล้วที่มีพร้อมส่งนะคะ ดำ Onyx Black นะคะ แล้วก็ Mocha Brown Garnet Red ค่ะ ครบสามสีแล้วนะคะ สนใจสีไหนสอบถามพี่แอดมินได้นะคะ พร้อมแถมตัวพวงนะคะ อย่าลืมนะคะ ถามพี่แอดมินได้ตัวพวงแถมนะคะ ในรุ่นนี้มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาทฟรี หนึ่ง ชิ้น แล้วก็ถุงผ้าลดโลกร้อนนะคะ ที่จะมีให้ไปกับรุ่น Azalea ค่ะ วันนี้ปุ๊กขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ